อรุณสวัสดิ์ กับเช้านี้ที่อุณหภูมิลบสององศานะคะ แต่วันนี้ ตอนนี้มาถ่ายสายหน่อยนะคะ จะพามาดูแม่คะนิ้ง ภาษาญี่ปุ่นเขาเรียกชิโมะนะคะ อันนี้พอดีสายหน่อยละ ตอนนี้ก็เก้าโมงจะเก้าโมงเช้าแล้วนะคะ นี่นะคะพามาดู นี่เลย น้ำค้างแข็งดูผักชีค่ะ แต่เดี๋ยวสายๆนะคะพอพอสายๆแดดออกเขาก็จะ ละลายนะคะ เดี๋ยวเขาก็ละลายหมดเป็นแบบนี้ ถามว่าตายไหมไม่ตายนะคะ เดี๋ยวจะเก็บไปกิน แล้วก็นี่เลยมะละกอ มะละกอก็จะสภาพนี้นะคะ มะละกอ เดี๋ยวต้องฟันทิ้ง เนี่ย มะละกอ นี่ก็เหมือนกัน ไม่เหลืออะไรเลย มาอัปเดตนะว่า สวนเราเป็นอย่างไรบ้าง นี่หอมแดง หอมแดงงอกดีนี่ เห็นที่ดินที่หน้าดินไหมคะ เป็นน้ำแข็งนะคะ ดินเป็นน้ำแข็ง นี่คือ ผักที่ปลูกแล้วรอดนะคะ ก็จะปล่อยเขาไว้แบบนี้ เดี๋ยวมาให้ปุ๋ยอีกทีมีนาคมค่ะ เดี๋ยวพอสายๆพอน้ำแข็งละลาย ผักชีก็จะงาม เกี่ยวปอง จะเก็บผักชีนะคะจะเอารากไปทำสามเกลอ คิดว่าพอหมดผักชี ชุดนี้แล้วก็คงจะไม่ได้มาสวนแล้วล่ะค่ะ เพราะจะหนาวมาก ผักพวกนี้ก็ต้นหอม ก็ปล่อยเขาได้เลยเขาโตเอง นี่นะคะ ลำต้น ของมะละกอที่เรา จะตัดทิ้งนะคะ และ ถ้าสังเกตให้ดีๆนะคะในต้นเขามีน้ำเนี่ยค่ะและสาเหตุที่ว่า ทำไมมะละกอหน้าหนาวถึงตายนี่เลยค่ะ ไม่รู้ว่าเห็นกันหรือเปล่านะในลำต้นเขาจะมีน้ำนะคะ แล้วก็ น้ำในลำต้นเขาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เห็นไหม มะละกอเขาสะสมน้ำในลำต้นนะคะ นี่เป็นน้ำแข็งจากในต้นมะละกอนะคะ นี่นะคะ เพราะฉะนั้น ทำยังไงน้องก็ไม่รอดจ้า เพราะ เขาเป็นน้ำแข็งจากในลำต้นเลย เห็นไหม นี่ นี่นะคะ ยังไงก็ไม่รอดค่ะ แล้วก็เดี๋ยวก็จะ วันนี้ก็จะตัดทิ้งทั้งหมดนะคะ เป็นไงคะ ความฉ่ำของมะละกอ ฟรีซอย่างดีเลย แช่แข็งนะคะ เป็นเชอร์เบตเลย ก็ นี่แหละค่ะ ปลูกผัก ก็ถือเป็นคลิปส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันเลยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอดทั้งปีนะคะ ปีหน้าก็ฝากเนื้อฝากตัวอีกปีนะคะ สวัสดีค่ะ นี่ให้ดูอีกรอบ นี่นะคะ ฉ่ำมาก ฉ่ำมาก